กดใส่มือเหรอ
ใช่แล้วก็เอาหมากเอาพลูใส่แล้วก็
อ๋อ กดใส่มือแล้วอย่างนี้เหรอ
จ้า ใช่
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับคุณแม่ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดี
มาจากจังหวัดอะไร
ขอนแก่นค่ะ
ขอนแก่นอำเภอกระนวนจ้ะ
ขอนแก่น
จ้ะ
โอ้โห ดูเอามาเนี่ย ผมถามหน่อยสิว่าเคยไปถามร้านทองหรือที่ไหนไหมเนี่ย ที่เอามาเนี่ย
ยังค่ะ
ยังไม่เคยเลย
จ้ะ
ผมบอกไว้ก่อนนะ
จ้ะ
อันไหนที่คิดว่าเป็นทองบ้าง อันไหนที่คิดว่าขายได้บ้างเนี่ย ขับรถมาจากขอนแก่น มากันสองคนเหรอ
มา
มาสี่คนค่ะ
มาสี่คน ตั้งใจมานี่เหรอ ตั้งใจมา
จ้ะ
ค่ะตั้งใจมานี่เลย
หาผมเหรอ อือหือ
ออกบ้านตีห้า
ออกบ้านมาตั้งแต่ตีห้า
ค่ะ
อันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไร อันเนี้ย
ไอ้ที่ตำหมาก
ที่ตำหมากสมัยก่อน
ค่ะ ใช่ข้างบน
เอ้ายังไงอะ
อย่างนี้ไงเนี่ย
แล้วตรงนี้มันเป็นรูอะ
ก็กดกดใส่
กดใส่มือเหรอ
ใช่แล้วก็เอาหมากเอาพลูใส่แล้วก็
อ๋อ กดใส่มือแล้วอย่างนี้เหรอ
จ้า ใช่
โอ้ยมันทิ่มนี่ทิ่มถึงมาถึงมือเลยนะเนี่ย
ไม่ไม่ทิ่มไม่ทิ่ม
พอดีพอดีเขา
อ๋อ นี่มันปิดอย่างนี้นะครับ
จ้ะ
จ้ะ
อ๋อเหรอ และอันเนี้ยคืออะไร อันเนี้ยครับ อันนี้คืออะไรครับ
ใส่ก็จะใส่คอนางรำนะ
ไม่
ใส่ตอนลำ ใส่ตอนลำอ๋อ เวลาลำขอนแก่นเขามีประเพณีเยอะนี่ บนบั้งไฟก็มีใช่ไหม
จ้ะ
มีค่ะ
อ๋อ
มีราคาก็จะโชคดี
มีราคาก็จะโชคดี เอาแล้วไง อันนี้คิดว่าเงินไหม
คิดว่าเงิน
คิดว่าเงิน
ค่ะ
คิดว่าเงินก็เลย ก็เลยมา
เออ
เอามา
จ้ะ
นะครับอันนี้ก็ด้วย
อัน
จ้ะ
ค่ะ
นี่ก็คิดว่าเงิน
ค่ะ
โอ้โห นี่ครับ เพื่อนๆครับ มาช่วยกันลุ้นนะ ตอนเนี้ย อันเนี้ยที่เอามาเนี่ยสีทองทองเนี่ยคิดว่าเป็นทองไหม นี่ครับ
คิดคิดว่าเป็นทอง
คิดว่าเป็นทอง
ให้ให้คุณนโมดูให้
เห็นเป็นทองก็เป็นทอง
เห็นเป็นทองก็คือเป็นทองแหละ เสียค่ารถมาเท่าไหร่ตอนมา
สองพัน
สองพันเติมน้ำมัน
เออเติมน้ำมัน
จ้ะ
เติมน้ำมัน อันนี้คือขามาอย่างเดียวหรือยังไง
ขามา
ขามาสองพัน
ตามมา
ไหนจะกินอีกเนาะ
จ้ะ
ก็ตีไปสองพันใช่ไหมครับ หรือยังไง
จ้ะ
เอาถามถามก่อนถามก่อน
ประมาณนั้นค่ะ
ประมาณนั้น ผมจะตรวจสอบให้ทุกอย่างเลย
นี่ค่ะ
นะครับ ไหนๆก็มาแล้วนะครับ
จ้ะ
เมื่อกี้เห็นไหมว่ามีคนหอบมาเหมือนกัน
จ้ะ
หอบมาเยอะเลย ผมบอกไม่แท้ ก็ตรวจทุกอย่างให้เหมือนกัน และอันเนี้ย เท่าที่ผมมองนะ มีโอกาสขายไม่ได้
สักอย่าง
เศร้าไหม
ให้คุณนโมดูให้
ก็ให้มาดูแล้วก็
เดี๋ยวจะแล้วแต่คุณนโม
เป็นยังไงก็แล้วแต่ แต่ดวง
<laughs> ทำไมอะครับ ก็คือไม่ได้ถามร้านทองใกล้บ้านเพราะอะไร
ไม่เคยไปถาม
ไม่เคยเลย
ก็ดูคลิปคุณนโม
คิดว่าเป็นเป็นของเก่าของมีค่า
เออ
คิดว่าเป็นของเก่าของมีค่า ก็เลยลองมาวัดกับผมดู
จ้ะก็เลยลองมาดู ค่ะ
นะครับ
จ้ะ
ถ้าสมมุติว่าขายไม่ได้เลย จะเป็นไรไหม
ก็ไม่ ก็ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่ใช่น้ำตาแล้วนะ ไปไปพิสูจน์กันก่อนนะครับ
ค่ะ
ผมจะดูให้ทั้งหมดเลย
ค่ะ
นะครับ ที่ผมมองคิดว่าจะเป็นทองนะ อันเนี้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อันเนี้ย ก็มีไม่ใช่เยอะ แต่ผมขอภาวนาให้มีนะในเนี้ยนะครับ เดี๋ยวผมจะส่องกล้องดูก่อน แล้วเอาไปเอ็กซเรย์นะครับ
จ้ะ จ้ะ
มันจะรอดเหรอครับแบบนี้ ลองดูนะ นี่ครับนะครับ ถ้าส่องกล้องเนี่ยจะเห็นนะครับ ว่าเนี่ยอย่างเงี้ยไม่ใช่แล้วนะครับ ถ้าเป็นทองคำเนี่ยผิวจะเรียบเนียนนะครับ ส่วนใหญ่เป็นสังกะสีหรือทองแดงนะครับ หรือทองเหลืองนะครับแต่ไม่ใช่ทองนี่แย่เลยนะ แต่ภาวนาให้เป็นทองนะ
จ้ะ
จ้ะ
เนี่ยทั้งสามชิ้นเนี่ยผมคัดออกมาจากจากกองเนี้ยนะฮะนะครับ
จ้ะ
ที่คุณแม่เอามาจากจังหวัดอะไรนะ
ขอนแก่น
จากเอามาจากขอนแก่น
ขอนแก่น
ถ้ามันเป็นทองขึ้นมานี่ก็เป็นล้านนะเนี่ย
จ้ะ
สาธุ
สาธุเลย แต่ถ้ามันไม่ใช่ทองนี่คือทองเหลืองนี่หลักร้อยเลยนะ
จ้ะ
นะครับคนละราคากันเลยนะครับ
จ้ะ ค่ะ
เดี๋ยวผมจะบอกก่อนนะครับ ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่สงสัยไม่ได้ผิดนะครับไม่ได้ผิดอะไรเลยที่เราสงสัย
ค่ะ
เรามาพิสูจน์อย่างเงี้ยดีแล้ว แต่ว่าก่อนที่จะมาหาผมนะอย่างน้อยอยากให้หลายๆคนนะครับ เข้าไปที่ร้านทองก่อน แต่ถ้ารู้สึกว่าเอ้ยฉันอายจังเลยไม่อยากไปร้านทองเพราะว่าไปเขาก็ไม่ดูให้หรอกอะไรเงี้ย ก็ลองดูก่อนนะ ลองดูก่อนไม่เป็นไร
เขาก็ว่าเขาบ่รับเงินบ่รับซื้อเขาก็ว่าสี่เนาะอยู่อำเภอกระนวน
บอกว่ารับซื้อไม่รับซื้อ
ค่ะอยู่อำเภอกระนวนเหมือนกัน
อ๋อโอเคโอเค
เขาก็เลยก็เลยบ่ค่อยอยากถามเขา
ก็เลยไม่ค่อยอยากถาม
ค่ะ
ไปไปดูกันครับ เดี๋ยวน้องจัดการให้เข็มขัดเงินที่ที่วางวางอยู่ไหมครับ
จ้ะเห็นค่ะ
นะครับ ลักษณะเขาจะจะไม่มีการลอกนะครับ
ค่ะ
ไม่มีการลอก ถ้าลอกเนี่ยแสดงว่ามันเป็นทองแดงชุบนะนะ มีการทำขึ้นมาในประเทศลาวแล้วก็ประเทศจีน
ค่ะ
นะครับนะครับนำมาขายเยอะภาคเหนือก็มีแต่ภาคเหนือส่วนใหญ่ก็จะเป็นเงินนะ
เช็ดน้ำตา
เหลืออันนี้มามาลุ้นกัน อันนี้คิดว่าเป็นทอง
ต้อง <laughs> ไม่เป็นนะ
อยากให้เป็นนะครับ
อยากให้เป็นค่ะ
อยากให้เป็น แต่ถ้าเป็นทองนี่มหาศาลเลยนะ ค่ามหาศาลเลยนะครับ อย่างน้อยต้องมี <laughs> ต้องมีหลักล้านนะครับ ครับ ผลออกมาแล้วนะครับ ทองแดง หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ สังกะสี สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ นอกนั้นเป็นการปนเปื้อนนะครับ สิ่งที่เห็นนี้นะครับ ก็คือทองเหลืองนะครับ
ค่ะ
ทองเหลืองเนี่ยจะมีองค์ประกอบของทองแดงบวกสังกะสีนะครับ
จ้ะ
สองอย่างนี้ไม่ได้เรียกว่าแร่นะครับ มันเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับ
จ้ะ
เพื่อให้เกิดเป็นสีเหลือง เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ใช่แล้ว อันนี้ก็ไม่ใช่ทั้งหมดเลย
จ้ะ
นะครับ อันนี้ก็ไม่ใช่เงิน
นิดเดียว
นิดเดียว
อืมมีเงินผสมนิดเดียว พวกนี้เป็นเงินแบบมันแทบไม่มีอะนะในนี้อะนะนะครับ
จ้ะ
มา มาลุ้นอันนี้กันนะครับ มาลุ้นอันนี้กัน ใจผมก็ตุ้มๆต่อมๆนะเนี่ยนะครับ อยากให้เป็นทองนะครับ เพื่อที่จะได้ทั้งค่ารถก็ยังดีเนาะ
จ้ะ
จริงไหม
จ้ะ
แต่มาเห็นคุณนโมก็ดีแล้วล่ะค่ะ
อืมอุ๊ยกราฟมาดีเลยครับ จากกราฟนะครับ เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ นี่คือ นี่คือทองคำ
สาธุ
จริงจริงครับแม่ นี่คือทองคำนะครับ เจอในขุมทรัพย์แล้วครับหนึ่งหนึ่งชิ้นนะ เจอหนึ่งชิ้นแล้วนะ
จ้ะ
โอเค มามาอันนี้อีก อันนี้อีกนะครับ เดี๋ยวตรวจไปเรื่อยๆ
ค่ะ
นี่ถึงกับสาธุเลยนะแม่นะ
จ้ะ
ลุ้นลุ้นไปอีกลุ้นไปอีก
ขอให้เป็นจริงชะกันเถอะนะ